การฝึก CMT นะครับ โปรแกรมนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นการให้พนักงานฝึกงานได้เข้ามาเรียนรู้และก็รับประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานที่เน้นเป็นทางด้าน service แล้วก็การใช้ภาษาด้วยครับ รวมถึงการฝึกต่างๆเนี่ยเราจะมี station ต่างๆ ที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนแรกที่เราจะฝึกก็จะมีในส่วนของ Box Office Box Office เนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้งาน Ticketing ต่างๆ หรือว่าเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องการสมัครบัตร Member หรือบัตร M-Gen อะไรต่างๆ ด้วยครับ จะต้องคอยแนะนำเชิญชวนลูกค้าให้เข้ามาชมรอบฉายต่างๆ ที่เรามีอยู่ด้วยครับ พอจบของ Box Office เนี่ยเราก็จะมีในส่วน part ของ Concession ครับ เริ่มแรกเลยพนักงานก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการเกี่ยวกับการทำป๊อปคอร์นการผลิตป๊อปคอร์นเรื่องของงานเซลล์ด้วยการขายครับ แนะนำโปรโมชั่น แนะนำ Bucket Set หรือว่า Packaging ต่างๆ ที่น่าสนใจของเมเจอร์ที่เรามีอยู่ด้วยครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของ Usher ครับ ก็คือจะดูแลในส่วนของพื้นที่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นงานคล้ายๆ reception เราจะต้องคอยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้ารวมถึงบอกความพิเศษของโรงนั้นๆ ในกรณีที่ลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมด้วยครับ และน้องๆ ก็ยังจะได้เรียนรู้ในส่วนของ on-site station นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ marketing online on ground หรือว่าเป็นในส่วนของการบริหารเรื่องของคน เรื่องของ manpower ต่างๆ อันนี้เราก็จะได้เรียนรู้ในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับสาขาที่พิเศษที่มีแผนก วี ไอ พี อยู่ด้วย น้องๆ ทุกคนก็จะได้เรียนรู้ในในส่วนของ Hotel Standard แล้วก็จะได้เรียนรู้เรื่องของมาตรฐานต่างๆ ที่จะต้องบริการให้ลูกค้ารวมถึงกลุ่มลูกค้า Luxury ด้วยครับ สวัสดิการที่จะได้รับของน้องๆ หลักๆ เลยก็จะได้เรื่องของเบี้ยเลี้ยง แล้วก็จะเป็นเรื่องของการชมภาพยนตร์ด้วย น้องๆที่เข้ามาฝึกงานเนี่ยก็จะชอบเป็นพิเศษเลยครับ เพราะว่าจะได้เข้ามาชมโรงพิเศษ อย่างเช่นโรง IMAX โฟร์ ดี เอ็กซ์ ซึ่งหาที่อื่นคิดว่าไม่น่าจะมีอย่างนี้แล้วนะ ก็ในส่วนของระบบพี่เลี้ยงครับ ก็จะมีแต่ละ station จะมีพี่เลี้ยงที่จะคอยดูแลน้องๆ เป็นรายบุคคลเลย พอมา station อย่างเช่นเป็น station พิเศษที่มีรายละเอียดเยอะ ก็จะมี expert ที่จะคอยดูแล คอยแนะนำแล้วก็คอยสอน trick ดีๆ ต่างๆ ให้กับน้องๆ ด้วยครับ
ส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบดูหนังนะคะ ซึ่งสวัสดิการของทางเมเจอร์สามารถตอบโจทย์ของหนูได้มากเลยค่ะ แถมได้เบี้ยเลี้ยงอีกค่ะ แล้วก็งานดูน่าสนุกดีด้วยค่ะ
เพราะว่าเป็นสถานที่ที่มีคุณภาพครับ สามารถให้ประสบการณ์ของเราได้เป็นอย่างดีครับ
ก็พอได้มาอยู่ที่นี่ครับก็จะมีการผลัดเปลี่ยนตำแหน่งตลอดนะครับทุกๆ ยี่สิบ วัน รอบที่แล้วผมก็ได้อยู่ Usher ครับได้ประสบการณ์มากมายเลย เช่น ความละเอียดอ่อนในการที่จะต้องเช็คคุณภาพของโรงภาพยนตร์ แล้วก็เรื่องความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าต้องถูกสุขลักษณะตลอดเวลานะครับ
ด้านทักษะก็ได้หลายด้านเลยนะคะ ทั้งการฝึกภาษา การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ความรับผิดชอบวินัยได้หลายด้านมากเลยค่ะ
ครับสามารถสมัครได้ที่เพจเด็กเมเจอร์นะครับ สามารถติดต่อ inbox ไปได้เลย แล้วก็สามารถดูรีวิวต่างๆ ผ่านทาง TikTok ของเมเจอร์นะครับ เป็น choice การตัดสินใจในการเข้ามาฝึกงานที่นี่นะครับ
จะแนะนำน้องๆที่กำลังมองหาที่ฝึกงานนะครับเมเจอร์ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีสำหรับน้องๆที่ยังไม่มีที่ฝึกงานนะครับเพราะว่าพี่ๆที่นี่เขาสอนเรื่องระบบการทำงานได้อย่างดีแล้วก็ละเอียดนะครับจะได้เจอพบปะกับผู้คนหลากหลายแบบนะครับแล้วพี่ๆยังใจดีด้วยนะครับผม
ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนที่สนใจและรักในงานบริการนะครับ เข้ามาเรียนรู้และเข้ามารับประสบการณ์ที่ดีๆตรงนี้ด้วยกับ Major Cineplex ของเรา จบแล้วสามารถทำงานต่อได้เลยนะครับ